นี่เป็นภาพที่คุณยายชวีวันสุจันทร์ชาวบ้านหนองโดนตำบลท่าตูมอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามกำลังเดินสำรวจแปลงกระเพราพร้อมกับดูแลถอนวัชพืชโดยแปลงกระเพราที่เห็นอยู่ในขณะนี้ถึงคุณยายจะปลูกไว้จำนวนไม่กี่แปลงแต่สามารถที่จะเก็บผลผลิตไปจำหน่ายได้อย่างต่อเนื่องมีรายได้จากการขายกระเพราเพียงอย่างเดียวไม่ต่ำกว่าสามร้อยบาทต่อครั้งเลยทีเดียวแถมยังมีแม่ค้าเจ้าประจำเดินทางมาซื้อถึงที่โดยคุณยายชวีวันสุจันทร์ชาวบ้านหนองโดนตำบลท่าตูมอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามบอกว่า ภายในสวนเกษตรผสมผสานตนเองได้ปลูกพืชผักไว้หลากหลายชนิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระเพราป่าสีขาวซึ่งกำลังเป็นที่ต้องการของตลาดซึ่งทำการปลูกไว้จำนวนสี่แปลงเพื่อตัดสลับหมุนเวียนกันไปส่วนการปลูกกระเพราก็ง่ายเริ่มแรกก็ทำการเตรียมแปลงก่อนที่จะปลูกโดยการไถดินและก็หว่านปูนขาวไว้จากนั้นก็นำต้นกล้าที่ทำการเพาะไว้มาปลูกลงไปในแปลงควรมีระยะห่างอย่างน้อยหนึ่งคืบเพื่อให้แตกพุ่มที่ดีพร้อมกับนำผ้าสแลนมามุงบังแดดให้ส่วนการบำรุงพืชก็ใช้แกลบและก็ปุ๋ยคอกแทนการใช้สารเคมีจึงมั่นใจได้ว่าในความปลอดภัยและการให้น้ำก็ให้ทุกวันวันละครั้งใช้ระยะเวลาในการปลูกไม่นานก็สามารถที่จะตัดยอดได้แล้วและหลังจากตัดยอดแรกออกไปกระเพราก็จะแตกยอดขึ้นมาใหม่และให้ผลผลิตจำนวนมากเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเรียกได้ว่าปลูกครั้งหนึ่งมีผลผลิตจำหน่ายได้ยาวนานกว่าสามเดือนและหลังจากที่ให้ผลผลิตน้อยลงตนเองก็จะทำการถอนต้นทิ้งและไถแปลงเพื่อที่จะปลูกพืชชนิดอื่นๆสลับหมุนเวียนกันไปให้มีพืชผักจำหน่ายตามฤดูกาลอย่างต่อเนื่องสำหรับผลผลิตในส่วนในช่วงนี้ก็จะทำการตัดยอดกระเพราได้ทุกอาทิตย์และนำไปขายที่ตลาดสีเขียวจังหวัดมหาสารคามในราคากำละห้าบาทห้ากำยี่สิบบาทหรือขายให้กับแม่ค้าเจ้าประจำที่เดินทางมาซื้อไปจำหน่ายต่อส่งผลให้มีรายได้เสริมเฉลี่ยจากการขายกระเพราไม่ต่ำกว่าสามร้อยบาทต่อครั้งถึงจะไม่ได้มากแต่ก็มีความสุขและมีรายได้มาจุนเจือครอบครัวได้เป็นอย่างดีครับ
เฮ็ดสวนหลังบ้านเนาะ
จ้า
ครับ มีปลูกพืชหลายอย่าง เช่นกะเพรานี่ครับ เห็นกะเพรานี่หลายๆหลายกว่าหมู่เนาะ
จ้า
ครับกะเพรานี่เป็นพันธุ์หยังครับ ใบหยังใบขาวติ
เขาก็ว่าตะเภาป่า
กะเพราป่า
อยู่ในซองนั่น
อ๋อแต่ว่าเป็นสีสีขาว
จ้า
อ๋อครับ
อันปลูกสีม่วงนั่นคือบ่นิยม
บ่นิยมปานใด
จ้า
อ๋อครับครับเอาปลูกไว้หลายปานใดครับจักแปลงครับอยู่นี่เห็นเห็นคร่าวๆสี่แปลง
อืม อยู่นี่สี่แปลง จ้า
ปลูกบ่หลายแต่ว่าสามารถเก็บหมุนเวียนกันได้
แม่น
ครับ เอาปลูกง่ายบ่เห็นเห็นจั่งซี้
ปลูกง่ายอยู่ค่ะ
ครับ ที่แรกเฮ็ดจั่งใดเห็นมีเฮ็ดแปลงเฮ็ดหยังเฮ็ดจั่งใดนี่ครับ
เฮ็ดแปลง เฮ็ด เฮ็ดแปลงก็พรวนดินพรวนหนานเตรียมเรียบร้อย
อ๋อ ครับ
อันนี้ก็เอามา
อืม
เพราะว่าคุณตาน่ะเลาไปเฮ็ดอยู่นา
ครับ
ไป ไปกล้าอยู่นา
อ๋อ อันนี้เป็นต้นกล้าเขา
แม่น
ครับ อืม ครับ ครับ บัด บัดนี้เราก็เอามาปลูกในแปลงติเฮ็ดจั่งใด
เอามาปลูกในแปลง เราก็ใช้ผ้าสแลมอยู่ก็เอามาปก
อ๋อ มาปก
จ้า แปะแล้วก็ปก
มามาปกข้างเทิง
แม่น
โอ้ ครับ อืม
เฮ็ดร้านเฮ็ดหยังปก
ครับเห็น เห็นว่าปลูกเป็นแถวเป็นแถว มี มีระยะห่างกันอยู่
จ้า
ครับ ประมาณเท่าใดครับ ห่างกันปานใด อ๋อ
คืบ
คืบหนึ่ง
จ้า คืบ
อ๋อ
กว่า ๆ นี่ล่ะ
ครับ
อืม
ครับ ครับ เอาปลูก ปลูกนี่ เห็นว่าปลูกแบบปลอดสาร
แม่นค่ะ
ครับ เราใช้อิหยังบำรุงเขาครับนี่
ตอนแรกก็มี อั่น ปูนขาว แจบ
ปุ๋ยคอกติ
ที่มีแกบดำอยู่ บัดนี้แกบดำน่ะมันหมด
ครับ
ก็เลยเอาแกบบ่ดำนี่ล่ะ โปรย ๆ ไปนี่ล่ะ
อืม ใช้แกลบ
จ้า
มี มีปุ๋ยมีหยังนำบ่
ก็มีแหน่อยู่ค่ะ
อ๋อ ปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังเรา
แม่น
ครับ
ถ้าบ่ปลอดสารก็บ่ได้เดะหัวหน้า
อืมครับ
เพราะว่าเพิ่นตรวจเข้าห้องแล็บห้องเลิบพู้นน่ะ
ครับผม เราให้น้ำดู๋บ่ครับนี่
ให้ หน้านี้แฮ่งให้หลายนี่ เพราะว่ามัน
ให้ให้ซุมื้อ
แม่น
ครับ มื้อละเทื่อ
แม่น
ครับ ครับ
อือ
เอ้า แม่ปลูกโดนปานใดกว่าสิเริ่มสามารถตัดยอดได้นี่กะเพรานี่
ฮ้วยบ่โดนเดะล่ะ
ครับ
พอมันติดแล้วมันก็ ยอดแรกก็ตัดตัดตัดให้มันแตกออกมาจั่งซี้ล่ะ
โอ้ ตัดแล้วเขาสิแตกออกมาใหม่
แม่น
แฮ่งตัดแฮ่งหลาย
แม่น <chuckles>
<laughs> ครับ โอ้ แสดงว่าปลูกบ่ยาก
บ่จ้ะ
ครับ อืม ครับ
ปลูกแล้วก็เป็นพืชยืนต้นให้เมา เราแหมหัวหน้า
ครับ ครับ ปลูกเทื่อหนึ่งนี่ครับ สามารถเก็บผลผลิตได้โดนบ่
โดนอยู่จ้ะ สองเดือนสามเดือนพู้นล่ะ
สองสามเดือน
จ้า
แล้ว แล้วบัดนี้เขาก็สิเริ่มให้น้อย
แม่น บัดนี้สิเริ่มน้อยแล้วนี่
อ๋อ ได้หลายรุ่นอยู่
จ้า
หลัง หลังจากนี้ก็คือถอนออกไปติ
ถอนออก
แล้วก็ปลูกใหม่
เอาพืชใหม่มาลงก่อน
โอ้ ครับ
ก็สิเป็นโหระพา
โหระพา
เป็น อั่นผักอีตู่ไปจั่งซั้นแหมจ้ะ
อ๋อ ครับ อ๋อ ตระกูลเดียวกัน
จ้า
ครับ เราตัดยอดนี่ ตัดได้ทุกอาทิตย์บ่
ได้อยู่ค่ะ
สลับกันอยู่นี่
แม่น
ครับ ไป ไปขายนี่มีตลาดใดแหน่แม่
มิ มีก็มีแต่วันพุธกับวันอาทิตย์
วันพุธกับอาทิตย์ ตลาดเขียว
จ้า แม่น
ก็คือสามารถมีผลผลิตออกต่อเนื่อง
จ้า
อ๋อ ครับ อืมครับ
แม่ก็ได้ข้าวแหน่ ก็ได้กล้วยแหน่
ครับ ครับ
ก็ได้ผัก ก็ได้
เอาหลายอย่างผสมกัน
แม่น
ครับ ไปขายนี่ขายจั่งใดนี่
แม่ก็มัดเป็นกำ
กะเพรานี่ กำ กำ
กำ กำ
กำสีใหญ่ๆ
กำสิใหญ่ใหญ่
ครับ จักบาทครับ
กำละห้า
ห้าบาท
จ้า
โอ
ห้ากำยี่
้ ห้ากำยี่สิบบาท
จ้า
อืม เฉลี่ยนี่ตกนัดละเท่าใดนี่ ขายแต่กะเพรานี่
สามร้อยได้อยู่จ้า
อ๋อ เฉพาะกะเพรานี่ก็สามร้อย
จ้า
ครับ อืม ครับ ครับ
แต่ว่าแม่ก็บ่ได้เป็นขายเป็นกำ คันแม่นขายเป็นกำให้พวกบริโภคนั่นก็สินั่นอยู่นี่ แต่ว่ามันมีคนมารับ มีแม่ค้า
อ๋อ มีแม่ค้ามารับพร้อม
มีแม่ค้าคนกลางมารับ
อืม เทิงขายเองเทิงแม่ค้ามารับ
จ้า
อ๋อ ครับ
อืม
ครับ อ่ะ ตรง ตรงนี้เป็นรายได้เสริมหรือรายได้หลักให้เรานี่
อันเนี้ย
ครับกะเพรา
รายได้เสริมนั่นล่ะ
เสริมให้เราเนาะ
จ้า จ้า
ถือ ถือว่า ถือว่าดีบ่ครับปลูกกะเพรา
ดีอยู่จ้ะ คันถูกหน้ามันเดะหัวหน้า
อืม ครับ
ฮอดยามมันนั่น
ฮอดยามเนาะ
จ้ะ
อืม เป็น เป็นผักที่ว่าใช้ตลอด
แม่น ใช้ตลอด
ครับ อืม ครับ
ก็ไค
ก็ไคอยู่
แม่น
ครับ ครับ
มันเป็นพืชยืนต้นให้เราได้โดนอยู่
ครับผม ครับ